ได้ข่าวว่าแถวเนี้ยถิ่นแก
แน่นอน
ร้านอะไรเนี่ย
Tuna Ichiban อยู่แถวตึก ไอ พี เอฟ ต้องบอกว่าวันนี้เลิกงานแล้วแบบหิวมากอ่ะ
อืม จริงๆมีแผนอยากจะไปนะรถก็ติดติดกินเลยแล้วกัน
เล่นอย่างนี้ก็ได้เหรอ
อืมจะไปรอทำไม
งั้นจะเหลืออะไรขอกินด้วยเลยดีกว่า
ใจมันเรียกร้อง
โหร้านนี้ต้องบอกว่าราคาเด็ดมาก
อืม อืมราคาดีอ่ะสินค้าเด็ดจานเบ้อเร่อเลย
อร่อยมาก
ป้อนป้อนป้อน
อืมอืมอร่อย
อ้าวอีนี่ กูก็อุตส่าห์ทำใจกูจะได้กินปลาดิ
แล้วมาปะ ปะปะปะเฮ้ยอร่อย
มันดีป่าวะ
ไม่ดืดไม่ดืด อร่อยไหม ไม่ผ่าน คนไม่ชอบกินปลาดิบ ต้องทำใจ เฮ้ยแต่มันอร่อยนะ
จะอ้วกจะอ้วก กินน้ำกินน้ำตามลูกกินน้ำดิ เดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวอ้วก
ไหมความร้อนทำให้ปลาหมึกยังไม่ตาย
โอ้โหดูทำเถอะขึ้นตาขึ้นตา จะร้องไห้จะร้องไห้โดนแซลมอน
มันแบบว่า
พระอืดพระอม
อืมมันมันอยู่อย่างเงี้ย
มันหยีหยี ขอค่ะ
เป็นคนที่มาร้าน sushi แล้วกิน sushi ไม่เคยคุ้มอะไรเลย
เพราะไม่กิน
ปลาดิบก็ไม่กิน
แล้วไปญี่ปุ่นจะกินอะไรเนี่ย
อืมก็เป็นข้าวปั้นไง ข้าวปั้นได้ เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วผักกินเดี๋ยวดู อืม
เกิดมาในยุคไหนเนี่ยไม่ค่อยกินผักเนี่ย <laughs> ทิชชู่บี
นี่กินขึ้นเยอะแล้วนะเมื่อก่อนไม่ค่อยกินผักเลยเดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วแต่ปลานี่ไม่ได้จริง
ยังยัง ยังไม่หยุดอีก
ยัง
ยังไม่รอกูอีก
ยัง
<laughs> ยังไม่รอกูอีก
สงสารตากล้องจริงเลย เขาว่ามันอร่อยมาก ขออนุญาต
นี่แต่งชุดจะไปไหนเนี่ยครับ
อย่าพูด
แต่งชุดมากิน sushi นี่ชุดสวยขนาดนี้เลยไหม ถามจริง
คือจริงๆแล้วเนี่ยแทนก็จะไปสวยฮารูฮาลานะ แต่ว่าขับรถมาเนี่ย
รถมันติด
เกือบชั่วโมงไปแล้วยังไม่พ้นพระรามสี่จะไปไหนได้ เอเชียทีครอเพียอยู่ รอเพียอยู่ด้วย ไม่เบรกเลยนะ อันนี้ก็จิ้มอย่างเดียวเลย ไม่ช่วยทำมาหากิน เดี๋ยวไก่
อืม เกลียด
มาเลย
ป้อนหน่อย
ขออนุญาตนะคะ
อร่อยไหม
อุ้ยอร่อยมาก อร่อยจริงๆ มันจะมีหวาน ไม่เผ็ดแต่มันมีเปรี้ยวๆ ก็คือ โอ้โห อ่ะมา
ป้อนหน่อย
ลองลองลอง เขาว่ามันอร่อยจริงจัง เดี๋ยว ทำหน้าให้อร่อยด้วย
อืมอืมอร่อยอร่อย
อร่อย
เนื้อมันจะนุ่ม
มันจะเป็นแบบว่า เปรี้ยวๆหวานๆ หนังข้างนอกมันจะกรอบนิดๆ
ๆอืม
ข้างในมันก็จะนุ่มๆ รสชาติจัดจ้านมากอ่ะ
จัดว่า
จัดว่าเข้ม
ร้านอยู่ไหนทวนสิ
ร้านอยู่ไหนหรอร้านอยู่นราธิวาสซอยหนึ่งใต้ตึก ไอ พี เอฟ เออราคาสมเหตุสมผล
ไอ พี เอฟ มาเลยอร่อยทุกอย่าง
ราคาต้องบอกว่าอะไรนะหารครึ่งกับพวกร้านดังๆบนห้างเลยนะ
อืม
แล้วคุณภาพพอกันเลย
อืม
อืมอร่อยด้วย
อร่อยจริง
อ้าวลาบ๊ายบายหน่อยไปแล้ว
ตอนนี้ก็ขอตัวทานก่อนละกันไม่ไหวแล้วอะหิวอะอยากกินหมดทุกอย่างเลย
อืม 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 ตอนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้ <laughs> ตักมันหัวบาย
ไปแล้ว
บาย
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่าอะไร
นี่ ลูลานมสด
รู้เรา นิสัยไม่ดี
ลูกลานนมสด
เขาเรียกว่าลู่ลานนมสด เพิ่งเคยกินเหมือนกันนะคะ เขาเรียกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูก
กี่ตะกี้สั่งอะไร
ลูก โอ้ย พอผิดอันผิดอัน แค่อยากลองว่าลู่ลานนมสดมันเป็นยังไงแค่นั้น
อ่าชิมให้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 ชิม
หน้าตามันคล้ายๆลูกชิด
ลูกชิด มาใกล้ๆหน่อย
อะไรเหรออะไรอะไรอะไรใกล้ๆนะ
มาใกล้ๆหน่อย
มาใกล้ๆหน่อย
ทำไมอ่ะ
ลูกชิด
แม่งเล่นได้ด้วยอ่ะ
ขอนิดนึง
อันนี้อันนี้ของใคร ของเขา แต่เราจะเอา
อืมอร่อย
อืม
มันหอมนมดีนะ
อืม
มันคล้ายๆลูกชิดอ่ะ
อันนี้ลูลานมสดส่วนอันเนี้ยน้ำแข็งใส่ถั่วแดง สังเกตถั่วแดง ถั่วแดง
มันเยอะมากอ่ะ ที่อื่นมีไหม
ปกติมันมีแค่ไหน
นี่ ไหนนะคะใหญ่กว่า
อืม
อืมอร่อย
เบาหวานกินเลยวันเนี้ยแค่นี้ยังหนุไม่พอเติมเข้าไป
ไม่ใช่หมา
อืม
อันนี้ของใครอ่ะ
บอกว่านั่นแหละ
ของตากล้องใช่ไหม
อันนี้ก็อร่อย
เดี๋ยวชิมอ่ะ
มันก็บอกว่าล้ำเขตแดนของกูตลอดเวลา
เอาให้เพลินเอาให้เพลินเอาให้เพลิน
มันนัวมากเลยอ่ะ
ยัง
ยังยังไม่หยุด
ยัง ยังไม่หยุดอีก
อืมมันต้องเอาอย่างเงี้ย มันต้องเอาชาเขียวของเขาผสมกับถั่วแดงของเรา
อืม
แล้วก็
ยัง
อืม เข้ากันมากเลยอ่ะ
ยังไม่ปิดอีก